ำตัว Radiesse เนี่ยนะคะ จะอยู่ได้ประมาณเท่าไหร่
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณสัก 12-18 เดือน
12 ถึง 18เดือนเฮ้ย
ถึง 18 เดือนปีถึงปีครึ่งประมาณเนี้ยครับ
เฮ้ย
ก็อยู่ค่อนข้างนานเหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องฉีดในจำนวนที่พอเหมาะ
ก็นานอยู่นะ
ซึ่งอาจต้องให้มาประเมินกันหน้างานว่าคนนี้ควรฉีดกี่ชุดกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่เมื่อคนไข้พอใจแล้วส่วนใหญ่ก็ผลอยู่มาสักประมาณปีถึงปีครึ่งแล้วแต่ราย
ค่ะ แล้วถ้าทำไปแล้วค่ะอย่างสมมติอ่ะวิทำวันนี้เลยวันนี้มีงาน
อือฮึ
แล้วอีกกี่วัน
เขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่า
มันจะถึง
down time เรื่องของแบบ
ดาวไทม์
ก็จะเหมือนฉีดกลุ่มฉีดทั่วไปก็จะมีเรื่องช้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
หลังฉีดปุ๊บอาจจะมีบวมช้ำได้ อย่างน้อยขอเวลาให้หมอสักประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์เนาะอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้ว อาทิตย์หนึ่งเงี้ยสมมติมีช้ำก็สามารถแต่งหน้าปิดได้แต่หลังฉีดแล้วเราก็ไม่แนะนำให้เราให้คนไข้แต่งหน้าไงมันมีรูเข็มอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อ่าอ่าอ่าแล้ว
ใช่ใช่
ระยะเวลาการแสดงผลของเขาล่ะคะของตัว Radiesse เนี่ยค่ะ
หลักการทั่วไปเลยครับพวกนี้กลุ่มกระตุ้นคอลลาเจนจะเห็นผลประมาณสัก1เดือน
หนึ่งเดือนก็คืออดใจรอ
ต้องรอนิดนึงแต่ Radiesse ก็จะมีข้อดีที่ว่าฉีดปุ๊บมันจะมีเรื่องของแบบ feeling effect ก็จะเห็นว่ามันเต็มเลย
ฮะ อุ้ย
หลังจากนั้นก็จะผลก็จะแบบกระตุ้นมากขึ้นประมาณ1-3เดือนก็จะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆ
อุ้ย มันเต็มเลย